สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนประถมวัย ระดับชั้นอนุบาล สาม ของโรงเรียน Piyabutsuksakorn คุณครูชื่อ คุณครูสมฤดีอินทองมา หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูแพน วันนี้ครูแพนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสระอูอยู่ไหน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ ครูแพนก็มีนิทานมาฝากเด็กๆ เด็กๆอยากฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังนิทานแล้ว ไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง ฮันนูกับคุณปู่ ฮันนูเป็นเด็กหัวฟู ใครได้เห็นเป็นต้องเอ็นดู อันนูเกิดที่เปรู แต่ตอนนี้เขาอยู่กับปู่ บ้านปู่อยู่ที่บางปู คุณปู่ท่านทำงานเป็นครู ปู่สอนอะอาอุอู เป็นคุณครูขวัญใจหนูหนู อันนูเจ้าหนูหัวฟู รักคุณปู่ผู้คอยอุ้มชู อันนูช่างกตัญญู เขาช่วยปู่ปัดกวาดเช็ดถู วันหนึ่งมีชาวซูลู มาบางปูด้วยเรือแคนนู คนป่าต้องการคุณครู จึงแอบลักพาตัวคุณปู่ โชคดีมีนกอีมู เห็นคุณปู่ในเรือแคนนู ปู่ส่งเสียงร้องยูฮู รีบไปบอกฮันนูให้รู้ ฮันนูโมโหน่าดู เมื่อทราบข่าวจากนกอีมู ซูลูคงเป็นศัตรู แบบนี้คงต้องสู้ต้องสู้ ฮันนูเคยเรียนกังฟู กับคุณครูเชื้อสายแมนจู ฝีมือมวยของฮันนู จัดได้ว่าเล็กพริกขี้หนู ฮันนูบุกเผ่าซูลู โดยเดินทางผ่านมาลายู เมื่อเรือถึงเขาตะปู คลื่นกลับซัดท่วมหัวท่วมหู ตกค่ำเรือของอันนู ก็มาถึงหมู่บ้านซูลู โชคดีปู่เห็นอันนู จึงห้ามไว้ไม่ให้ต่อสู้ ปู่บอกกับหลานอันนูว่าซูลูไม่ใช่ศัตรู พวกเขาต้องการคุณครูเพื่อให้ช่วยเพิ่มพูนความรู้ ฮันนูอยากช่วยคุณปู่จึงสอนเรื่องเลขคี่เลขคู่ และแล้วก็ถึงฤดูหลานกับปู่ต้องกลับบางปู ซูลูตั้งเตาสตูจัดงานเลี้ยงคุณครูอย่างหรู ปู่หลานรักชาวซูลูจึงเลี้ยงตอบด้วยหลนปลาทู พร้อมกับคุกกี้หมีพูและขนมสาคูไส้หมู นี่คือเรื่องของอันนูกับคุณปู่และชาวซูลู ถ้าชอบนิทานสระอูช่วยกันร้องจุกรูจุกรู จากนิทานที่เด็กๆได้ฟังเด็กๆคิดว่าเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เกี่ยวกับสระอูนั่นเองค่ะ ในนิทานสังเกตไหมคะว่าจะมีการเล่นคำผสมสระอู และวันนี้ครูแบนก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสระอูค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรื่องสระอูอยู่ไหน สระอูจะออกเสียงยาว ออกเสียงว่า อู เวลาเขียนจะอยู่ใต้ตัวพยัญชนะไทยนะคะ ต่อไป คำผสมสระอูไม่มีตัวสะกด คำแรกค่ะ ดอ อู ดู เด็กๆอ่านสะกดคำตามครูอีกครั้งนะคะ ดอ อู ดู ดอเด็กคือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ ปอ อู ปู เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกครั้งค่ะ ปอ อู ปู ปอปลา คือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ งอ อู งู เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกครั้งนะคะ งอ อู งู งองู คือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ ปอ อู ปู ไม้เอก ปู เด็กๆอ่านสะกดคำตามครูอีกครั้งนะคะ ปอ อู ปู ไม้เอก ปู ปอปลา คือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ ไม้เอก คือวรรณยุกต์ ตอ อู ตู ไม้โท ตู้ เด็กๆอ่านสะกดคำตามครูอีกครั้งนะคะ ตอ อู ตู ไม้โท ตู้ ตอเต่าคือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ ไม้โท คือวรรณยุกต์ หอมอ อู หมู เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกครั้งค่ะ หอมอ อู หมู หอหีบ มอม้า คือพยัญชนะต้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอักษรหอนำมอค่ะ สระอู คือสระ สังเกตนะคะ เวลาการเขียนสระอูจะต้องอยู่ใต้ตัวมอม้านะคะ คอรอ อู ครู เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกครั้งค่ะ คอรอ อู ครู คอควาย รอเรือ คือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ ต่อไปค่ะ เราไปเรียนรู้เรื่องคำผสมสระอู แบบมีตัวสะกดกันนะคะ ถอ อู กอ ถูก เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ถอ อู กอ ถูก ถอถุงคือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ กอไก่ คือตัวสะกด กรอ อะ กระ ดอ อู กอ ดูก กระดูก เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกครั้งนะคะ กรออะกระ ดออูกอดูก กระดูก กรออะกระ คำแรก กอไก่รอเรือ คือพยัญชนะต้น สระอะ คือสระ ดออูกอดูก คำที่สอง ดอเด็ก คือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ กอไก่ คือตัวสะกด คำนี้นะคะจะมีคำสองคำมาผสมรวมกัน คือคำว่ากระและคำว่าดูก รวมกันแล้วเป็นคำว่ากระดูกค่ะ นอ โอ กอ นก ฮอ อู กอ ฮูก นกฮูก เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกครั้งนะคะ นอโอกอนก ฮออูกอฮูก นกฮูก คำแรกคำว่านก นอหนูคือพยัญชนะต้น สระโอคือสระ กอไก่คือตัวสะกด คำที่สองคำว่าฮูก ฮอนกฮูกคือพยัญชนะต้น สระอูคือสระ กอไก่คือตัวสะกด สองคำนี้รวมกันคือคำว่านกฮูก สังเกตคำว่านกนะคะ ถ้าคำใดที่มีสระโอผสมอยู่ เวลาเราเขียน จะไม่ใส่สระโอเข้าไปค่ะ นอ โอ กอ นก ยอ อู งอ ยูง นกยูง เด็กๆอ่านสะกดคำตามคุณครูอีกครั้งนะคะ นอ โอ กอ นก ยอ อู งอ ยูง นกยูง คำแรก คำว่านก นอหนูคือพยัญชนะต้น สระโอคือสระ กอไก่คือตัวสะกด คำที่สอง คำว่ายูง ยอยักษ์คือพยัญชนะต้น สระอู คือสระ งองู คือตัวสะกด สองคำนี้รวมกันเป็นคำว่า นกยูง ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยคที่มีคำผสมสระอูกันนะคะ ประโยคแรกค่ะ น้องจับปูนา น้องจับปูนา นอองอนองไม่โทน้อง จออะบอจับ ปออูปู นออานา น้องจับปูนา เด็กๆอ่านประโยคตามคุณครูอีกครั้งค่ะ น้องจับปูนา ต่อไปค่ะ พี่ช่วยแม่ถูบ้าน พี่ช่วยแม่ถูบ้าน พออีพีไม่เอกพี่ ชออัวยอช่วยไม่เอกช่วย มอแอแม่ไม่เอกแม่ ถออูถู บออานอบานไม่โทบ้าน พี่ช่วยแม่ถูบ้าน เด็กๆอ่านประโยคตามคุณครูอีกครั้งค่ะ พี่ช่วยแม่ถูบ้าน เราปลูกต้นไม้ เราปลูกต้นไม้ รอเอาเรา ปอลออูกอปลูก ตอโอนอตนไม่โตต้น มอไอไมไม่โทไม้ ต้นไม้ เราปลูกต้นไม้ เด็กๆอ่านประโยคตามคุณครูอีกครั้งนะคะ เราปลูกต้นไม้ ต่อไปค่ะ แม่แขวนมู่ลี่ที่ประตู แม่แขวนมู่ลี่ที่ประตู มอแอแม่แม่เอกแม่ ขอวอแอนอแขวน มออูมูแม่เอกมู ลออีลีแม่เอกลี มูลี ทออีทีแม่เอกที ปอรออะประ ตออูตู ประตู แม่แขวนมูลี่ที่ประตู เด็กๆอ่านประโยคตามคุณครูอีกครั้งค่ะ แม่แขวนมูลี่ที่ประตู หลังจากที่เด็กได้เรียนรู้สระอูไปแล้วนะคะ ต่อไปเราลองไปเล่นเกมกันดูค่ะ เติมคำที่ใช้สระอูให้มีความหมาย เติมคำที่ใช้สระอูให้มีความหมาย ภาพแรกค่ะ เด็กๆลองดูสิคะ คิดว่าภาพนี้คือภาพอะไร เดี๋ยวคุณครูใช้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ไปดูเฉลยกันค่ะ คำตอบคือ ปู เด็กๆลองอ่านสะกดคำนี้ดูอีกครั้งนะคะ ปอ อู ปู ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆคิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไรคะ คุณครูใช้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ หมู เด็กๆลองอ่านสะกดคำนี้ดูนะคะ หอ มอ อู หมู สังเกตนะคะ สระอูจะอยู่ใต้พยัญชนะคือตัวหมอม้านะคะ ภาพต่อไปค่ะ คุณครูใช้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ว่าคำนี้คือคำว่าอะไร ไปดูเฉลยกันค่ะ ครู เด็กๆลองสะกดคำนี้ดูค่ะ คอรออูครู สังเกตนะคะ สระอูจะอยู่ใต้พยัญชนะคือรอเรือค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กคิดว่าคำนี้คือคำว่าอะไรคะ เดี๋ยวคุณครูใช้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ กระดูก เด็กๆลองสะกดคำนี้ดูอีกครั้งนะคะ กรออะกระ ดออูกอดูก กระดูก ต่อไปนะคะ เติมคำในช่องว่างให้ประโยคสมบูรณ์ เติมคำในช่องว่างให้ประโยคสมบูรณ์ ให้คำมาสามคำค่ะ ครู ครู คู ครู ครู คู คุณสอนหนังสือ คุณสอนหนังสือ เด็กคิดว่าเราควรจะเลือกคำใดมาเติมในช่องว่างนี้คะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ไปดูเฉลยกันนะคะ ว่าจะเหมือนกับที่เด็กๆคิดหรือเปล่า คำว่าครู ลองสะกดคำนี้ดูค่ะ คอรออูครู คุณครูสอนหนังสือ คุณครูสอนหนังสือ อูก ฮูก งูก อูก ฮูก งูก นกหากินตอนกลางคืน นกหากินตอนกลางคืน เด็กคิดว่าเราควรจะนำคำใดมาเติมในช่องว่างคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ว่าจะเหมือนกับที่เด็กคิดหรือเปล่า ฮูก ฮออูกอฮูก นกฮูกหากินตอนกลางคืน นกฮูกหากินตอนกลางคืน ยูง ยุง ฮูก ยูง ยุง ฮูก กาเห็นนกรำแพน กาเห็นนกรำแพน เด็กๆคิดว่าควรจะเลือกคำใดมาเติมในช่องว่างคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ว่าจะเหมือนกับที่เด็กๆคิดหรือเปล่า ยูง ยออูงอยูง กาเห็นนกยูงรำแพน กาเห็นนกยูงรำแพน ต่อไปค่ะ เลือกประโยคให้ตรงกับภาพ เลือกประโยคให้ตรงกับภาพ เด็กๆสังเกตภาพนะคะ กอไก่ ฉันชอบกินชมพู่ ฉันชอบกินชมพู่ ขอไข่ ฉันชอบกินชมพู่ ฉันชอบกินชมพู่ เด็กๆสังเกตคำว่าชมพู่นะคะ ทางข้อกอไก่และขอไข่ค่ะ แล้วเด็กๆลองดูสิคะ ว่าควรจะเลือกข้อใด เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ตอบกอไก่ ฉันชอบกินชมพู่ คำว่าชมพู่ ชอโอมอชม พออูภูไม่เอกผู้ ชมพู่ ผู้จะต้องเขียนด้วยตัวพยัญชนะต้นคือพอพานนะคะ ภาพต่อไปค่ะ เด็กๆลองสังเกตภาพดูนะคะ กอไก่ ปู่ใช้อีจู่ดักปลาไหล ปู่ใช้อีจู่ดักปลาไหล ขอไข่ ปู่ใช้อีจู้ดักปลาไหล ปู่ใช้อีจู้ดักปลาไหล เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรจะเลือกข้อใดคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดค่ะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ตอบข้อขอไข่ ปู่ใช้อีจู้ดักปลาไหล ปู่ใช้อีจู้ดักปลาไหล จากภาพนะคะ เป็นอุปกรณ์ในการจับปลา เขาเรียกว่าอีจู้นั่นเองค่ะ สังเกตภาพนะคะกอไก่ หมูส่งเสียงร้องปูดปูด หมูส่งเสียงร้องปูดปูด ขอไข่ หมูส่งเสียงร้องอูดอูด หมูส่งเสียงร้องอูดอูด เด็กๆคิดว่าควรจะเป็นข้อใดคะ คุณครูจะเวลาเด็กๆคิดค่ะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ตอบข้อขอไข่ หมูส่งเสียงร้องอูดอูด หลังจากที่เด็กได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆนะคะ เล่มแรกคือแบบเรียนภาษาไทยตอนต้น อ่านหน้าที่ สิบสี่ และ สิบห้า ให้เด็กๆฝึกอ่านหน้าที่ สิบสี่ และ สิบห้า นะคะ เล่มที่สอง หลักภาษาไทย เล่มหนึ่ง หลักภาษาไทย เล่มหนึ่ง ทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ข้อกอไก่ ขอไข่ ขอควาย งองู จอจาน ย้ำอีกครั้งนะคะ ข้อกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู จอจาน แล้วเด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับวันนี้ครูแพนคิดว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้กันไปพอสมควรแล้ว ยังไงเด็กๆอย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย